เราคิดว่าเราก็โทษฟ้าโทษฝนนั่นแหละเป็นจังหวะที่เห็นกับตาด้วยกันเลยเปิดกล้องวงจรปิดเนี่ยแหละ
จังหวะ
ชื่อลูกน้ำสกาวรัตน์คุยทองค่ะ เป็นเจ้าของน้องเต่าฉลามกับปลาวาฬค่ะ
นี้ที่เป็นกำลังเป็นไวรัลเลยตอนนี้ใน TikTok ที่ พี่ลูกพี่ลูกน้ำถ่ายน้องใช่ไหมตอนนั้นมันมันเริ่มจากอะไรคะทำไมถึงมีคลิปนี้ออกมาได้
คือจริงๆปกติอะเราเราเลี้ยงเลี้ยงดูแลน้องอยู่เนาะฉลามกับปลาวาฬซึ่งเราก็จะมีการอัปเดตความแบบความแสบซนของเขาลง story ลงอินสตาแกรมอยู่แล้วบ่อยครั้งอะไรอย่างเงี้ยซึ่งวันนั้นจากคลิปที่ทุกคนเห็นอะที่เขาหนีออกจากบ้านอะคือเขาก็หนีเป็นเรื่องปกติแหละค่อนข้างจะออกไปบ่อยเพราะว่าเราเราเข้าออกบ้านตลอดในช่วงเวลากลางวันอะมันก็มีบ้างแหละที่ลืมที่เผลอเลออะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อืม
พอช่วงจังหวะไหนที่เขาเขาดันได้เขาก็เขาก็วิ่งเลยเขาก็ออกไปอย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ
อืม โอ้จังหวะนั้นที่ออกไปคือแบบเสียวมากต่อกลัวแบบจะมีรถ
เดี๋ยวรถเออทุกคนทุกคนก็จะเป็นห่วง
ผ่าน นี้น้องปาวานอยู่ไหมคะ
อยู่ <laughs> นี่อยู่ตรงนี้
ไหนๆขอขอดูหน่อย
หนักมากเลยเดี๋ยวก่อนนะ อึ๊บ
ตอนน้ำหนักเท่าไหร่คะนี่น้อง อืม
หนักมากวาน วานสวัสดีก็
ตัวใหญ่มาก
ใหญ่มากค่ะใหญ่มากหนักและอุ้มไม่ไหวคิดว่าน่าจะสิบโลกว่าแล้ว
ตัวนี้ที่ โอ้ปกติคิดว่าเต่าเดินช้านะแต่พอเห็นน้องปุ๊บเปลี่ยนความคิดไปเลยจ้ะ
จากจากในคลิปค่ะต้องยอมรับว่าเรากรอเพราะว่าถ้าเกิดว่าดูดูแต่คลิปเต็มๆมันจะค่อนข้างนานมันจะดูไม่รู้เรื่องเราก็กรอให้เป็นคลิปสั้นๆลงหนึ่งนาทีเพื่อให้แบบเออเห็น
อ๋อ
activity เขาทุกอย่าง
แสบจริงๆตัวนี้
แต่เขารู้เขาเขาค่อนข้างจดจำเนี่ยอ่ะเล่นขากล้องแล้วเขาค่อนข้างจดจำวิธีการเปิดประตูเวลาแบบเขาต้องถ่ายน้ำหนักไปทางขวาเพื่อให้ประตูมันเลื่อนไปทางขวาแล้วเขาก็ต้องหมุนตัวมาทางซ้ายเพื่อเดินออกทางซ้ายนี่นี่คือความฉลาดของเขา
อือฮึ
พอทำบ่อยมันก็เหมือนกลายเป็นแบบ
อืม
จำได้อะค่ะเขา remember ได้ว่าอ๋อเป็นอย่างนี้
แล้วนอกจาก นอกจากความแสบเรื่องเปิดประตูเองได้แล้วมีอะไรอีกไหมคะน้อง
มีปัญหาเรื่องการทำลายข้าวของ เพราะว่าเขาเวลาโมโหหิวอ่ะเวลาโมโหหิวเขาชอบค่อนข้างที่จะกัดแทะกินทุกอย่างอะไรที่มันมีน้ำหนักอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ดันจนมันล้ม
ข้อหกด้วย
เมื่อวานก็เราตากผ้าล้ม
น้องอยู่แค่ตัวเดียวเหรอคะตอนนี้
อยู่ค่ะฉลามก็อยู่ไม่รู้เดินไปไหนแล้ว เหมือนกันเหมือนกันแต่ว่าฉลามตัวเล็กกว่า
ตัวเล็กกว่า
ปลาวาฬเขาจะตัวไซส์ใหญ่กว่าแต่ว่าเป็นพี่น้องกันมาคอกเดียวกันแต่ว่าด้วยปลาวาฬเขาเขากินตลอดเวลาเขากินเหมือนไม่รู้จักอิ่ม
อืม ไม่อิ่มสักทีกินอยู่นั่น
อืมใช่เขากินทุกอย่างเอานิ้วยื่นไปเขาก็กินกลัวสัตว์ทุกอย่างเราก็เลยหาค้นหาว่าเอ๊ะสัตว์อะไรที่มันไม่ค่อยขยับเราก็คิดว่าอ๋อเต่ากระดองเขาแข็งอะไรอย่างเงี้ยเราก็คิดว่าเราน่าจะจับได้อุ้มได้เพราะถ้าเป็นสัตว์อื่นๆคือถ้าเขาขยับอะกลัวและตกใจและ นี่มาแล้วฉลาม
อ๋อ
ฉลาม
อันนี้คือฉลาม
ฉลามลูก ฉลาม
อุ้ยในปากคาบอะไร
กินมากเลย ใช่เขาก็ตัวนี้ก็กินตลอดเวลาค่ะแต่ว่าเวลาให้อาหารน่ะปลาวาฬจะนอนทับไงจะนอนทับกองผักไม่ให้ฉลามกินไอ้ฉลามก็ขี้กลัว
อืม
ก็เลยตัวจ้อยไปเลยขอบคุณแฟนๆคลับทุกคนนะคะที่เอ็นดูน้องแล้วก็เป็นห่วงน้องค่ะก็ยังไงตอนนี้ก็จะระวังในเรื่องของในเรื่องของประตูจะล็อกกลอนให้แน่นหนาจะไม่ให้หลุดออกไปอีกแล้วก็เดี๋ยววันไหนว่างๆก็อาจจะพาเขาไปเดินเที่ยวเล่นบ้างชมนกชมไม้ตามนอกรั้วบ้าน ให้เขาสมให้เขาสาแก่ใจอะค่ะที่เขาอยากออก ก็ยังไงก็ฝากคุณทุกคนนะคะแล้วก็สามารถติดตามผลงานหรือว่าคลิปน่ารักน่ารักความแสบของน้องได้ที่เอ่อ
อืม
TikTok ลูกน้ำ ดอท สกาวค่ะหรือว่า Instagram ลูกน้ำ underscore สกาวค่ะ